ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องเพลงสุดท้าย จากเรื่องเล่าในรายการ เรื่องเพลงสุดท้ายได้อ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่องเพลงสุดท้ายที่ทั้งเนื้อเรื่องและบทเพลงประกอบภาพยนตร์ไปตรงกับชีวิตจริงของคุณตู่ในเรื่องเล่าสาวชาวสีม่วงผู้อาภัพรักเพลงสุดท้ายคือภาพยนตร์ที่มีเค้าโครงเรื่องมาจากชีวิตจริงของอั้งตีแซ่ลิ้มซึ่งเดิมทีเป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆที่พัทยาใต้และต่อมาได้เปิดคาบาเร่สาวประเภทสองจนเป็นตำนานสู่ทิฟฟานี่โชว์และภาพยนตร์เรื่องเพลงสุดท้ายโดยตัวบทเค้าโครงเรื่องมาจากชีวิตจริงของคุณอั้งตีนั่นคือสมหญิงดาวรายสาวประเภทสองที่ต้องเผชิญกับความรักที่แสนทรมาน อยากให้เขารู้ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด อย่างไร นี่คือบทเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เป็นท่อนกระแทกใจของเหล่าชาวสีม่วงที่โด่งดังอย่างมากณขนาดนั้นเพลงสุดท้ายสมหญิงดาวรายสาวประเภทสองผู้มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ว่าความรักจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับหัวใจตนเองเนื่องจากได้เห็นตัวอย่างของคนรอบตัวกับความรักของคนที่เป็นเพศที่สามที่สอนให้รู้ว่าไม่มีรักแท้สำหรับชีวิตเพศสีม่วงนอกจากความเจ็บปวดและความผิดหวังจนกระทั่งชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินเข้ามาในชีวิตและนี่เองคือสาเหตุที่ทำให้เกิดจุดหักเหของชีวิตสมหญิงดาวรายอย่างคาดไม่ถึงสมหญิงไม่อาจปฏิเสธหัวใจและชะตากรรมครั้งนี้ได้เธอต้องเผชิญกับความรักที่แสนปวดร้าวทรมานหัวใจเธอจึงตัดสินใจจบชีวิตเพื่อที่จะหยุดความรักทรมานจากหัวใจเจ้ากรรมคุณวิชัยเลิศฤทธิ์เรืองศิลป์อั้งตีผู้เป็นเจ้าของเค้าโครงชีวิตในบทบาทของสมหญิงดาวรายได้จากไปเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2563 เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานผู้ก่อตั้งทิฟฟานี่โชว์และตำนานความรักที่แสนขมขื่นทรมานกับภาพยนตร์เรื่องเพลงสุดท้าย